สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ ESAN BANPAนะครับมื้อนี้ ESAN BANPA นะครับนำพาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นภูนะครับ เลาะหาเห็ดนะครับ สำรวจป่าเห็ด นะครับแถวบ้านนะครับมื้อนี้มาสำรวจเห็ดตะไคร้อีกครั้งหนึ่งครับ มาลุ้นไปนำกันครับว่ามื้อนี้จะมาหรือว่ามาจังไดครับผม ครับผมเห็ดตะไคร้นะครับ พออยู่ ดอกหนึงแล้วครับผม เดี๋ยวหาต่อไปครับว่ามีอีกบ่นะครับ เดี๋ยวไปทางนาครับผม พออีกสองดอกนะครับ ดอกที่บานนะครับแสดงว่ามีคนมาหลอดนะครับจนบาน นะครับผม นะครับดอกหนึงแล้วก็ ข้างบนอีกดอกหนึงครับ บานกำลังพ่อตำเจียวได้ครับผม สองดอก อันนี้ก็ดอกที่สามนะครับ โอ้ เริ่มเถาแล้วครับ หาอีกจักสี่หาดอกพอได้ตำแจ่วนะครับ เป็นเห็ดที่มีรสชาติดีนะครับแล้วก็กลิ่นหอม นะครับ แล้วก็อยู่ในตลาดก็ราคาแพงนะครับ ตลาดต้องการสูงครับ ครับผมพออีกดอกหนึงแล้วนะครับ เกิดอยู่บริเวณทางเดินนะครับ แสดงว่าคนบริพานมานะครับเพราะว่าถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ต้องเหยียบนะครับ นี่ครับดอกกำลังงามอยู่นะครับ ก็ เอาไปตำแจ่วเอาไปย่างตำแจ่วได้นะครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดเกิดตามธรรมชาตินะครับ เป็นเห็ดที่มีราคาสูง นะครับแต่ว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ก็ เกิดบ่ค่อยหลายนะครับมีเป็นบางหม่อง แต่ว่าเห็ดอื่นนี่ถ้ามันเกิดจริงๆก็หลายนะครับว่าจะเป็นเห็ดกอเห็ดละโงก เห็ดสมปีนะครับหลายแห้งนะแต่ว่าเห็ดตะไคร้นี่ก็ มีบางพื้นที่นะครับอันนี้ก็ถือว่าดอก เริ่มที่เถาหักเรานะครับแต่ว่าก็ยังพอ เอาไป ย่าง ตำน้ำพริกได้อยู่นะครับ ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับผม ครับผมหลังจากที่ เราหาเห็ดตะไคร้นะครับทุกหม่องทุกแจแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ถือว่าบ่หมานปานใดนะครับ ได้เห็ด 3-4 ดอกนะครับ แต่ขันเอาไปตำแจ่วกับพ่อได้อยู่นะครับผม พื้นที่ในการหาบ่หลายนะครับ แล้วก็ อยู่ติดทางนะครับคนผ่านไปผ่านมากก็แวะเบิ่ง ผู้ใดมาทันมาท่ม มาถึกช่วง มันออกก็สิได้นะครับนี่ดอกที่หนึ่งครับ ดอกที่สองนะครับ ค่อนข้างที่จะเท่าเนี้ยนะครับมื้อนี้ ได้ก็ เอาไปย่างตำแจ่วได้อยู่นะครับนี่ครับดอกที่สามครับ ดอกที่สี่นะครับผม ขอพี่น้องคุณนะครับ พี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับ ดอกนี้ก็ ห้อยกิ้งกือกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ ทุกพื้นที่สำหรับการ เข้ามา รับชมรายการจาก ESAN BANPA นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากแน่กันแล้วกันเนาะครับ เข้ามาชมคลิปก่อนสัก 2-3 นาทีนะครับก่อนที่จะกดไลค์กดคอมเมนต์ หรือว่ากดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแล้วกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชม นะครับคอมเมนต์ไปผมก็จะนำไป หาฮอดบ้านพุ่นนะครับฮอดบันไดบ้านเลยนะครับขึ้นไปเยี่ยมชมนำกันนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอำพา ลาจากกันไปแล้วนะครับ สุขสำบายดีกันสุขผู้สุขคนนะครับเมื่อนี้ ถือว่าบ่หมานนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าพอได้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ